ข้างหลังใช่ไหม
ได้
อันนี้น่าจะตั้งได้อยู่ประมาณสัก3 เมตร
โอ้เนี่ยเหลืออยู่เนี่ยค่ะ
ต้องเหลืออยู่
ต้องปรับตรงข้างนู้นให้มันเป็นแผ่นเดียวกันเลยให้เทียบกันเลยอะเนาะ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ
วางแผนว่า ไหน
ตอนนี้เรามาดูว่าช่างลงแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ใช่
สีทาแล้ว
แต่พี่ดูพี่โอเคแล้วอันเนี้ย สวยงาม
พี่เดียว เดี๋ยวหนูจะไปทำธุระพี่เดียวอยู่นี่ไหมอ่ะ
ต้องอยู่สิ
เพราะว่าต้องบอกเขาว่ายังขึ้นไม่ได้เด้อ
ไฟฟ้ามันยังไม่มา ครับ
เขากำลังจะทาอยู่หลังจากนั้นจะขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ใบ นั่นนะ ถ่ายมายัง
คอยลืมแต่มันเบิ่งในโทรศัพท์ไปมีแต่ในโทรศัพท์นี่แหละ <coughs> บ่มีร้านให้ถ่าย มันมีแต่ใบเนี่ยนะให้เบิ่ง
เมื่อกี้หนูจะถือมาด้วยอยู่แล้วหนูลืม
ส่งมาให้ผมได้ปะ เฮ็ดได้นอ
พี่เดียวพี่เดี๋ยวพี่เดียว
แอร์ 900 BTU ก็น่าจะได้
add ไลน์ค่ะมีหนูมีไลน์พี่เดียวอยู่นี่นะ
เนี่ยอันนี้ก็ไว้ห้อง <coughs> ว่าโซฟามาเต็มพอดีเลย
เต็ม
ตอนเย็นเขามาส่งแต่ยังขึ้นไม่ได้อยู่เนาะ
ฮะ ก็ยังมันขึ้นอยู่
เอาวางไว้ข้างล่างก่อน
จ้ะ
นี่ครับ
กับเตียง
เริ่มถอยหลังลงคลองโอ้ลงบ้านแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวจะถอยหลังเนาะ
ถอยลงไปถอยลงไปแล้วก็หงายหลังแล้วครับกลับนครสวรรค์เลยครับ
ถอยลง
อย่างของเราท่ามันจะเป็นสีเงาเงาพี่ชอบ
สวยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆเราก็ต้องปล่อยให้ 3-4 วันยิ่งดี เราค่อยขึ้นมา ถ้ารีบขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ
อันงั้นยังสีช่างเดียว
ลายแล้วล่องลึก
อันเจ้าอัน หาคนอันพุทธเอ็ดห้องน้ำไม่ได้แล้วก็เด้อ
ครับได้
แล้วก็เอาท่อ80ที่จะว่าแต่ว่าให้ฝังลงไปให้มันลงพื้นแล้วก็เทให้มันเป็นหน้าเดียวกันนะ รบกวนช่างเดียวหาช่างให้ก่อนนะ
ท่อใส่จากท่อ
ใส่3แล้วก็
3 หรือ 5
3ย่างล่างย่างละ3เป็น6ข้างละ3 3พอน้ำตรงนี้
3 3 เป็น 6
จ้ะ
ครับ
นี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องบ้าน
ไม่ได้เที่ยว
บ้านมีปัญหาปรึกษาเขา
ใช่ค่ะคนโดน
ปรึกษา
บ้านไม้มีปัญหา
อันนี้คือคุยกันแบบทางโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะคะไม่เคยเจอกันแล้วก็
ไม่เคยเจอกันเลย
บ้านไม้มีปัญหาปรึกษาเขาครับ
คุยกันแล้วก็อธิบายแค่นั้นเองค่ะ
ทาสีเอง
ก็
ตาสิทำทุกอย่าง
เก่งเนาะ
หนูต้องเป็นทุกอย่างก่อนที่จะไปบอกลูกน้องได้ไม่งั้นเราไม่
ใช่ใช่ไม่งั้นเราจะ
ใช่
จริงค่ะอันนี้จริง
ค่ะ
ถูกต้อง
เราทำไม่เป็นเนาะจะไปบอกเขาก็ไม่ได้
ได้ ก็ ไม่งั้นเราบอกไม่ได้ทำไม่เป็นนี่ไม่ต้องไปพูดกับเขาเดี๋ยวเขาบอกว่าทำไม่เป็นแล้วมาสอนเขา
โอ้กูยังไง
พี่จะแอบดูไอ้อะไรนะที่บ้านผู้ใหญ่อ่อนอ่ะบันไดวนของเขาใช่ไหมตอนที่ตอนนั้นอ่ะมันจะตรงอย่างเดียวเราก็แอบ
อะไร ค่ะ
นี่ครับน้องเขากำลังทาถอยหลังถอยหลังมา
ดูพี่กับแอบไปก๊อป
ถอยหลังมาถอยหลังมา
เราก็ต้องหลบ
เราก็
เราก็
หลบค่ะค่อยลง
ต้องถอยหลังถอยหลังลงไป
เราก็ถอยหลังเกะกะช่าง
รู้ตัวแล้วนะ
รู้ตัวแล้วค่ะลงไปแล้ว
นี่
ขอโทษนะคะ
ช่างคนนี้ก็เริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ละโอ้ยลงกันเด้อครับขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ
พี่เดียวฝากบอกหน่อยนะว่าอย่าเพิ่งขึ้นเด้ออย่าเพิ่งขึ้นบ้าน
ครับ
ถ้าพี่เดียวจะอยู่
จะต้องอยู่ได้อยู่นั่นแหละเขาไม่มา
เพราะว่าเดี๋ยวหนูไปธุระค่ะไปซื้อของ
เดี๋ยวไปมาอันนี้ค่ะ
เดือนส่ง
จ้าจ้าเดี๋ยวทุกคนมาเจ้าจังไล่หาไปก็ได้
บอส่งมาเลยครับ ตัวนี้เป็นสีเนาะแลกเกอร์เขาจะมานำหลังเนาะ
จ้ะ
อ๋อโอเคครับ
เข้าร่มให้หนูหน่อย
เดี๋ยวไฟฟ้าเขามาเขาจะไม่เจอนะเขาจะได้ไอ้ลายไลเอ็น
เดี๋ยวปิดประตูบ้านด้วยเด้อ
เดี๋ยวพี่เดี่ยวไอ้ ไลน์หนูแล้วเดี๋ยวหนูส่งไลน์ให้ค่ะเมื่อเช้าหนูจะถือมาแล้วหนูลืม หนูเอาวางไว้บน เครื่องคอม
แอดแบบได้แบบนี้
เตรียมตัวค่ะเตรียมนะคะ
ไม่เก็บผ้าถุงมาแล้วเหรอ พี่บอลเก็บไหม เราจะเดินไปเก็บ
ถึงช่างมาช่วยกัน ไม้ที่เหลือก็เก็บไว้ไม่ต้องเผา เดี๋ยวพี่นัทจะเอาไปสร้างสะพานรักสารสิน
<laughs> นี่ครับ เริ่มเก็บงานแล้วครับเริ่มงานครับ
อาจารย์ขอไอ้ตัวนี้ใหม่
ถอยลงมาถอยลงมาแล้วก็ เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ คน ไปแล้วครับช่าง กลับไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับช่างนะครับ2 วันเนาะที่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปเห็นว่าช่างมีต่ออีก 3-4 ที่นะครับ คงกลับไปถึงบ้านก็พรุ่งนี้นะครับ เร็วมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่างเดี่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ